สวัสดีค่ะ พบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะ ในคลิปนี้ Lucky จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น จะมีวิธีการในการดูแลตัวเองอย่างไรค่ะ และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น ชมคลิปนี้ให้จบค่ะ แล้วคุณจะมีวิธีการหรือแนวทางในการดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นนั้น ยังคงทำงานและรับผิดชอบกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างปกติ แต่อาจไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่เท่าที่ควร เนื่องจากความเครียดและความกังวลที่มากเกินไป ซึ่งต่างจากคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ ที่มีอาการซึมเศร้าจนไม่สามารถที่จะรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ครอบครัว จนแม้กระทั่งไม่สามารถรับผิดชอบต่อตนเองได้ค่ะ ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น มักจะมีความไม่มั่นใจและสงสัยในคุณค่าของตัวเอง จึงพยายามทำงาน หามรุ่ง หามค่ำ หรือทำอะไรบางอย่างให้สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อที่จะได้รับความรักและการยอมรับจากคนที่เขารักหรือคนใกล้ชิดค่ะ ดังนั้นหากสิ่งที่เขาพยายามทำนั้นไม่เป็นไปตามความคาดหวัง เขามักจะเกิดความเสียใจอย่างรุนแรง ซึ่งจะนำมาซึ่งอาการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายและจิตใจ และหากมีวิธีการจัดการที่ไม่ดีพอ ก็จะนำสู่การเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุด และหากปรับตัวได้ไม่ดี ก็จะมีความคิดทำร้ายตัวเองจนถึงขั้นฆ่าตัวตายได้ค่ะ ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นนั้น มักมีอาการทางกายที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปวดหัวปวดหลัง มีอาการผะอืดผะอม ท้องไส้ปั่นป่วน สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นอาการทางกายที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่สามารถจัดการกับความเครียดหรือความผิดหวังได้อย่างเหมาะสม ส่วนใหญ่แล้ว มักจะปฏิเสธที่จะเข้าขอรับการรักษากับจิตแพทย์ ดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดควรเกลี้ยกล่อมนะคะ แล้วก็พามาพบกับจิตแพทย์จะดีกว่า